แล้วของกินอร่อย เรามากินข้าวยำสมุนไพรกันเถอะ เออกินข้าวยำสมุนไพรนะคะ เอาจานหนึ่งสิคะ ขอรับหน่อยค่ะ อุ้ยจะบอกว่าเขาใส่ใบบัวนะ มันไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยข้าวยำสมุนไพร ตายแล้วของแท้ <laughs> โอ้ยสร้างอารมณ์ได้เยอะมากเลยอะสุนทรีจริงๆโอ้ย เธอจ๋าเธอจ๋า รีบมาเลยค่ะตลาดนี้นะคะ ว้าว ดูสิคะอุ้ยตายแล้ว แม่ค้าก็ใจดีใจดีนะ ยิ้มแย้มแจ่มใส โอ้โห โอ้โห ต้องห่อด้วยเหรอคะห่ออ่ะห่อมาเป็นพิธี แล้วเดี๋ยว โอ้ยตายแล้ว โอ้โห สวยงาม โอ้ยสวยงามเธอแล้วฉันจะกล้ากินไหมเนี่ย <laughs> อุ้ยใส่ถุงกระดาษอีกต่างหาก ถ้าไม่เอาถุงกระดาษได้ไหมคะ เพราะว่า อ่ะใส่เอาเป็นพิธีเอาสวยๆ แล้วก็ โอ้ยตายตายตาย
นี่เป็นเครื่องปรุงนะคะ
โอ้โอ้โถโอ้โถโอ้โถแถม โอ้โห
มีช้อนนอมีช้อนเป็นช้อนไม้
<laughs> มีช้อนจะเนี่ยค่ะจะทานที่นี่แหละค่ะ มีช้อนไม้ด้วยเหรอคะ
นี่ค่ะ
โอ้โห เธอ อันนี้แบบว่ารักษาธรรมชาติ
นี่นะคะ
ล้วนๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ
กินข้าวยำสมุนไพรกันเถอะ โอ้ตายละ เดี๋ยวค่อยๆแกะออกมาทีละอย่างนะคะ ตายละดิฉันวันนี้ ปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง โอ้ตายละ ขออนุญาตกินข้าวก่อนค่ะ คลุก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  คลุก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  อ่ะ ลองชิมสักคำสิ อร่อยไหม รสชาติดีเธอ